สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเปิ้ลมีโอกาสพิเศษนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะมาเปิดรถให้ทุกคนได้ดูนะคะ รถคันเล็กของเปิ้ลนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นมาดู area รอบๆของเราก่อนนะคะ ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงที่จอดรถที่นี่นะคะ ก็คือเวลาเรามาตั้งแคมป์เราก็จะมีจักรยานนะคะ3คันนะคะ ของเราครอบครัวถ้ามา4คนก็4คันนะคะ จักรยานแล้วก็จะเป็น โต๊ะนั่งนะคะ โต๊ะนั่งนะคะ แล้วก็เป็นเก้าอี้นะคะ เก้าอี้2-3ตัวแล้วแต่จำนวนคนนะคะ แล้วนั่นก็คือบรรยากาศรอบๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในรถกันก่อนเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะทำตอนที่แบบว่าเป็นที่นั่งให้ แต่ตอนนี้เปิ้ลทำเป็นที่นอนให้ทุกคนได้ดูก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวค่ะ ที่นั่งของเคสนะคะ ก็ที่นั่งปกติเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ที่นั่งนี้ก็สามารถปรับหมุนได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ปรับขึ้นปรับลงแล้วก็สามารถหมุนได้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะทำตอนหมุนที่เป็นเก้าอี้ให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วก็มาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ นี่ ชั้นล่างนี้ก็จะจริงๆเป็นที่นั่งได้แล้วค่ะ ตอนนี้เปิ้ลปรับเป็นที่นอนนะคะ เป็นที่นอนของเคสนะคะ เคสเขาจะนอนอยู่ชั้นล่างนะคะ ตอนมาแรกๆนะคะเขาจะนอนชั้นบนนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบว่าเบื่อแล้วอยากนอนชั้นล่างคนเดียวนะคะ ก็นอนเป็นชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างก็จะเป็นของเคสนะคะ แล้วก็พื้นแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พื้นไม้ค่ะเป็นพื้นไม้เหมือนที่เปิ้ลเคยถ่ายให้ดูนะคะ เป็นพื้นไม้เหมือนบ้านเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ พื้นไม้แล้วก็จะมีพรมอันนี้นะคะ เอากลางนะคะ ข้างล่างก็สามารถใส่ของได้นะคะ ใต้นี้ก็คือใส่ของได้นะคะ ใส่ของได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นที่นอนของเคสนะคะ ข้างเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นที่นอนหมอนมุ้งต่างๆนะคะ อันนี้เปิ้ลซื้อมาเพิ่มนะคะ เอามาปูให้มันนุ่มขึ้นนะคะ ก็จะมีตุ๊กตาตุ๊กตุ่นของเขา แล้วก็จะเป็นกระจกแบบนี้นะคะ สามารถเปิดออกได้นะคะ เนี่ยเปิดปิดได้นะคะ แล้วก็จะมีผ้าม่านนะคะ เราก็จะสามารถปิดม่านลงมาได้นะคะ เวลาที่เราแบบอยากเป็นส่วนตัวนะคะ นี่ can you open the light แล้วก็เปิดไฟได้นะคะ นี่ เวลากลางคืนก็คือเปิดไฟได้นะคะ แล้วก็ ข้างในนี้นะคะ ก็จะมีจุดควบคุมนะคะ เป็นศูนย์ควบคุมต่างๆนะคะ ก็คือถ้าเปิ้ลอยากจะเปิดฮีเตอร์นะคะ เปิดฮีเตอร์แล้วเปิ้ลก็จะเช็คน้ำเช็คอะไรเงี้ยก็เปิดได้นะคะ เปิดเครื่องทำความอุ่นนะคะ ก็คือเวลาอากาศหนาวเงี้ยค่ะเราก็สามารถเปิดได้แล้วเราก็ จะดูได้นะคะว่าเฮ้ยเนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่า แบตในรถของเรานะคะ ว่ามีเต็มขนาดไหนเท่าไหร่นะคะ ก็เช็คตรงนี้ได้นะคะ องศากี่องศา นะกี่โมงแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น control ข้างหน้านะคะ สามารถหมุนได้ค่ะ โอเค โอเคค่ะอันนี้คือที่นอนจริงๆเนี่ยตรงนี้นอนได้2คนเลยนะคะนอนแบบสบายๆยาวๆอย่างนี้ได้2คนแบบ <laughs> แล้วก็จะมีผ้าห่มของนางนะคะ เนี่ยค่ะนอนได้2คนค่ะ แล้วก็ ตู้ตรงนี้นะคะแล้วก็พอนอนเสร็จนะคะตู้ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้เก็บของค่ะเป็นตู้เก็บของก็คือเป็นแบบเครื่องดื่มนะคะจะเป็นพวกเบียร์พวกน้ำพวกไวน์อะไรต่างๆนะคะคือเก็บได้ในนี้เก็บได้เยอะมากเลยนะคะทุกคนค่อนข้างที่จะลึกนะคะ นี่ปิดไฟแล้วนะคะนี่ปุ่มเปิดปิดไฟนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นร่มนะคะร่มที่แถมมากับรถเลยนะคะ เป็นร่มของรถนะคะนี่เป็นชื่อยี่ห้อของเขานะคะดีมากเลยค่ะมีร่มไว้ให้ตรงนี้ <laughs> ถุงนี้ไม่ต้องถามว่าคืออะไรโอเคค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นบันไดเอาไว้ปีนขึ้นไปข้างบนนะคะ บันไดเอาไว้ปีนขึ้นไปข้างบนเวลาเปิดเอาของนะคะ โอเคค่ะที่รัก มาดูหลังรถกันต่อนะคะให้สามีเดินอ้อมนะคะข้างหลังรถของเราก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเปิ้ลขอถอดแว่นก่อนนะคะ เมื่อกี้ร้อนแดดนะคะหลังรถของเรานะคะส่วนแรกเลยนะคะก็จะเป็นตู้นะคะอันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าสามารถเปิดได้2ด้านนะคะนี่ แค่นี้โอเค อันนี้เก็บรองเท้าได้ด้วย <laughs> นี่ค่ะก็ไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะแต่ว่าใช้จริงของสามีของเปิ้ลกับของเปิ้ลแล้วก็ของเคสนะคะมี3ชั้นนะคะตู้เสื้อผ้าสามารถเปิดได้2ด้านนะคะแล้วก็ เปิดด้านนี้ได้ด้วย นี่แล้วก็ฝั่งนี้นะคะเราก็จะใส่เป็นพวกแปรงสีฟันพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปรงสีฟันครีมต่างๆนะคะแล้วก็ผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างใส่รวมกันในนี้ได้นะคะเป็นตู้จริงๆบันไดที่รักอะไรเธอบันไดอ่ะเราจะเก็บไว้ตรงนี้นะคะบันไดเราจะเก็บเอาไว้ตรงนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือเราใช้ปีนขึ้นข้างบนนะคะสามารถเก็บบันไดเข้าได้นะคะมี1ตู้นะคะแล้วบางคนถามว่าเฮ้ยห้องน้ำเปิ้ลเข้าห้องน้ำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะจะเป็นชักโครกของเรานะคะ นี่ชักโครกเคลื่อนที่นะคะ แบบนี้นะคะทุกคน นี่แบบนี้ค่ะเล็กๆจริงๆเรามีตัวใหญ่อยู่ที่บ้านนะคะแต่ว่ามันไม่สามารถเข้าตู้ได้เปิ้ลก็เลยสามีเปิ้ลเขาก็เลยสั่งเป็นอันนี้มานะคะใช้งานเหมือนแบบว่าจริงเลยค่ะใช้งานเนี่ยเวลาเราจะกดนะคะ เนี่ยแล้วก็กด เช็ดล้างเหมือนปกติเลยค่ะเวลาอยากต้องการจะใช้กลางคืนเปิ้ลก็จะตั้งตรงนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ก็เก็บเข้าข้างในแบบนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็ปิดตู้นะคะก็จะมองไม่เห็น ชักโครกนะคะแล้วก็ <laughs> ดึงออกตรงนี้จะเป็นถุงขยะนะคะอย่าไปสนใจนะคะ ข้างล่างนี้ก็จะมีตู้นะคะนี่จะเป็นตู้เก็บของนะคะของกินค่ะพวกของแห้งของอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยขนมเยอะแยะต่างๆมากมาย1ชั้นนะคะแล้วก็2ชั้นค่ะนี่เก็บของกินเก็บกล่องเก็บกระป๋องกระเป๋งอาหารกระป๋องนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า ศูนย์ควบคุมแล้วก็เก็บกระดาษทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมเล็กๆ แต่ว่ามีตู้เยอะนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ช้อนช่อมชาม <laughs> ช้อนช่อม ช้อนส้อมอะไรต่างๆนานาค่ะ สามีเขาก็จะซื้อแบบว่าเข้าเซตกันนะคะ แบบซื้อมาเฉพาะนี้ให้มันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใหญ่จริงอะไรจริงนะคะ เหมือนใช้จริงในบ้านเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชั้นใช่ไหมคะ ล้างจานปุ๊บมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นของเราค่ะ นี่ตู้เย็นของเรานะคะ ปกติมันจะเป็นตู้เย็นเฉยๆแบบนี้ใช่ไหมคะ เราสามีเปิ้ลเขาก็เลยสั่งเป็นกล่องแบบนี้มานะคะ กล่องใส่แยกของนะคะ ก็จะซื้อมา2กล่องนะคะ นี่ค่ะมีอีกกล่องนึงนะคะ แล้วก็เบียร์อยู่ข้างล่างแช่เบียร์ได้ด้วยนะคะ เนี่ย2กล่องแบบนี้ค่ะ นี่ มันก็จะเป็นเยอะลึกนะคะ ตอนแรกมองเหมือนจะไม่ลึกใช่ไหมคะ แต่พอเห็นกล่อง2กล่องนี้จะรู้สึกเลยว่าลึก แล้วก็มีเบียร์ มีไวน์ มีอะไรเงี้ย ทุกอย่าง ได้หมดค่ะ ตามขนาดความเล็กของรถของเรานะคะ ความสะดวกของเราแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดนะคะ พอตู้เย็นเสร็จนะคะ มาทางนี้ปุ๊บก็จะเป็นเตาแก๊สค่ะ มี2หัวเลยนะคะ นี่เตาแก๊สนะคะ มีหัวเล็กแล้วก็หัวใหญ่ค่ะ แล้วก็มีแก๊สนะคะ ใช้เป็นแก๊สนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่ปิดแบบว่ากันความเปื้อนเนี่ย เวลาปิดลงมามันก็จะเป็นอย่างนี้ จริงๆมันไม่มีอันนี้นะคะ แต่ว่าเจ้าของเดิมเขาเอามาติดนะคะ จริงๆมันจะเป็นใสๆ เป็นกระจกใสๆแบบนี้ แต่ว่าอันนี้เขาเอามาติดนะคะ แล้วก็จะมีม่านเหมือนกันค่ะทุกคน โอ๊ย sorry นี่ค่ะ ปิดได้นะคะ เวลาที่เราไม่ต้องการเปิด แต่ว่าถ้าเวลาแบบ ดูบรรยากาศข้างนอกค่ะนี่ outside โอ้แบบ เห็นไหมทำกับข้าวแล้วก็มองข้างนอกไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เลิศมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ปิดนะคะ แล้วก็เรามาดูจุดตรงนี้นะคะ สามีเปิ้ลเขา create เขาทำใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะ ปกติมันจะมีแค่ตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะมีน้ำมันอะไรต่างๆ What is that?
Essig.
เป็น
Balsamico Essig.
อะไรวะน้ำส้มสายชูพวกอะไรเงี้ยค่ะ เอาไว้กินกับสลัดนะคะ แล้วก็จะมีนี่สามีเขาไปซื้อเนสกาแฟมานะคะ เขาเห็นก็ขวดเนสกาแฟเปิ้ลสวย เขาก็เลยเอามาใส่เป็น Zucker เป็นน้ำตาล เป็นแบบว่าโกโก้ของเคสนะคะ เป็นเกลือนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็นี่ก็ใส่ของนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยสามีเปิ้ลเขาทำมาเอาไว้ตั้งของนะคะ ปกติจะไม่มีนะคะ ที่รถจะไม่มีสามีทำเองนะคะนี่ แล้วก็ใส่เป็นนี่ค่ะ พวก มีดเมิดต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ พวกที่ผัดอะไรเงี้ยค่ะ มีครบทุกอย่างเลยนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปกติจะไม่มีเขียงนะคะ อันนี้จะเป็นเขียงพลาสติกนะคะ สามีเปิ้ลเขาตัดเองนะคะ ให้มันเข้ากับตรงนี้ค่ะ แล้วก็เวลานั้นเราก็สามารถหั่นตรงนี้ได้เลยนะคะ หั่นของหั่นอะไรตรงนี้ได้เลยนะคะ create มากนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานล้างหน้า <laughs> ล้างมือของเรานะคะ ก็จะมีอันนี้ก็ซื้อมาใส่เองนะคะ ใส่เป็นที่แบบว่าล้างจานนี้ก็จะเป็นน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างมือนะคะ เวลาไปช้อปปิ้งมาปุ๊บก็กดแล้วก็ล้างมือตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็มองไปตรงนี้ก็จะที่ตู้ที่เปิ้ลให้ดูนะคะเนี่ย แล้วก็จะมีม่านด้วยนะคะ ก็สามารถเปิดปิดม่านได้นะคะ นี่ อันนี้ก็คือชั้นล่างทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ชั้นล่างทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะทำเป็นโต๊ะกินข้าวให้ดูนะคะ ใช่ น่าอยู่มากเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เก็บของได้ด้วยนะคะ ฟอร์กีต้าเนาะที่รักเนาะ นี่ค่ะ เก็บของเก็บอะไรได้ด้วยนะคะ ห้อยๆเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ ชั้นล่างหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชั้นบนค่ะนี่ You can stay นี่ค่ะ ก็จะเป็นตู้ชั้นบนนะคะ Can you open now for you นะ นี่ค่ะ ก็คือใส่ของสองชั้นแบบนี้นะคะ ใส่ของเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็ไฟ can you open the light นี่ค่ะ เปิดไฟได้ด้วยนะคะ สองฝั่งเลยนะคะ นี่ ก็จะมีฝั่งนี้ด้วยนะคะ นี่ เปิดไฟได้เวลาเราจะขึ้นข้าง บน
Haben wir hier noch, ne?
นี่แล้วก็เปิดไฟตรงนี้ได้ด้วยค่ะ เวลาทำกับข้าวนะคะ โอเค อ่ะที่รัก แล้วก็ด้านหลังเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นที่เก็บของ อันนี้คนเก่าเขาทำไว้นะคะ ที่เก็บของนะคะ นี่ค่ะ เอาไว้ใส่โน่นนั่นนี่อะไรต่างๆ พวกขนม พวกหัวหอม ต้นหอม กระเทียมอะไรเงี้ยค่ะ มันจะได้มีที่เยอะๆนะคะ แล้วก็ตู้นี้ก็จะใส่เป็นพวกหม้อไห บางคนบอกว่าหม้อไหถ้วยจานอยู่ไหน อยู่ในนี้หมดเลยค่ะ แก้วเกิมหม้อไหถ้วยชามนะคะ อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ คือมีใช้สะดวกครบ แล้วก็จะเป็นกระจกค่ะอันนี้ โอเค แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ข้างล่างเดี๋ยวเปิ้ลจะขึ้นไปดูขึ้นไปข้างบนให้ทุกคน ได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ไปดูข้างบนว่าที่นอนของเราเป็นยังไงนะคะ My ass นะ
Ja.
Save my ass <laughs> อันนี้ก็จะคือข้างบนค่ะที่รัก ข้างบนของเปิ้ลนะคะ ก่อนอื่นเวลาขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถเปิดปิดได้นะคะ นี่สามารถแบบ มองขึ้นไปข้างบนได้นะคะ แค่นั้น นี่ค่ะ ไปกับเปิ้ลค่ะ นี่ เราก็จะมองไปแบบว่า ทั่วทุกทิศทุกทางได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นจุดชมวิวของด้านบนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงเซลลูล่าที่ save พลังงานของเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิดได้นะคะ โอเค ข้างบนนี้ก็จะนอนได้2คนค่ะ แต่ว่า นี่ค่ะ มีหน้าต่างด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นที่ตากผ้านะคะ เอาไว้ตากผ้านะคะ เรื่องเปิดนี่ไว้ใจเปิดนี่คือหน้าต่างนะคะ หน้าต่างด้านข้าง I cannot open just
Musst du mal drauf drücken. Das ist for safe.
อ๋อ and
Ja, die anderen auch.
เราตรึม <laughs> ป้อนเปิดอะไรไม่เคยได้เลยค่ะที่นี่
Draufdrücken.
โอ้ยนี่ค่ะ ก็จะเปิดหน้าต่างได้แบบนี้โอ้เบเซอร์ชาซีหน้าต่างมีสองฝั่งนะคะ นี่แล้วก็จะเป็นฝั่งนี้ด้วย นี่จะเป็นที่เก็บของสามีซื้อให้ค่ะ เป็นที่เก็บเครื่องสำอางของเปิ้ลนะคะ ที่เก็บเครื่องสำอางวางโทรศัพท์นะคะ แล้วก็นี่ ห้อยหูฟังเวลาสามีเขานอนไม่หลับนะคะ ตรุบตรึม เปิดนะคะ โอเค นี่ เปิดได้สองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าห่มของชั้นบนนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลเปิดให้ดู ผ้าห่มนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นที่นอนนอนได้สองคนค่ะ นี่ค่ะ นี่สามีเปิ้ลก็นอนตรงนี้ได้นะคะ เปิ้ลก็นอนตรงนี้ คือแบบ พอนอนแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็คือสบายนะคะ อยู่ได้สบายค่ะ ที่นอนก็นุ่มสบายมากเลยค่ะทุกคน นี่คือรถบ้านของเราอเนกประสงค์ของเรานะคะ คันเล็ก ๆ แต่สามารถแบบอยู่ใช้งานได้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคที่รักโอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ในการเปิดบ้านนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเปิ้ลจะแทรกตอนหลังให้ดูนะคะ เวลาที่เราบอกว่ากางร่มนะคะ แล้วก็ทำเป็นที่นั่งกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูต่อนะคะ ตอนจบนะคะ
We show, ne? For
อ๋อ เดี๋ยวสามีเปิ้ลทำให้ดูเลยค่ะ You can close now ค่ะ
Give me.
มาค่ะ สามีเปิ้ลนะคะ เขาจะโชว์ให้ดูวิธีการเก็บที่นอนนะคะ ว่าถ้าเราไม่ต้องการเก็บที่นอนเราจะทำยังไงนี่ดูความสูงของสามีอันนี้ can you show for hook นี่ค่ะ ยื่นมือได้สามีเปิ้ลสูง 180 นะคะ ยื่นมือขึ้นไปข้างบนได้นะคะ คือแบบว่าค่อนข้างที่จะสูงนะคะ น่าจะ2 เมตรอะเปิ้ลว่าโอเค เอาหมอนเอาผ้าห่มลงมาปุ๊บนะคะ แล้วเราก็ทำการพับนะคะ เพื่อที่จะให้เรามี area ในการเดินนะคะ ให้มันโล่งโปร่งสบายขึ้นนะคะ นี่ค่ะ พับเสร็จปุ๊บเอาหมอนเอาอะไรขึ้นนะคะ ตอนเปิ้ลเก็บนะเปิ้ลเก็บอีกแบบหนึ่งเลยเปิ้ลเก็บอย่างแย่เลย <laughs> โอเค พอพับเสร็จนะคะปุ๊บดันค่ะ นี่เห็นไหมคะ มันก็จะโล่งขึ้นโอ้ปิด นี่ค่ะ ก็จะเป็นที่ที่เดินได้ง่ายสบายมากเลยนะคะ สูงมากเลยนะคะนี่ค่ะ เห็นข้างบนด้านบนด้วยอย่างนี้ โอ้โอเคที่รัก so good
Gut. Da bist du.
อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งกินข้าวของเราค่ะ แล้วก็เป็นที่นอนได้อีกด้วยนะคะ ก็คือเป็นที่นั่งแบบนี้นะคะ ที่นั่งแบบนี้นะคะ ของที่นั่งของเคสนะคะ แล้วก็เอาอันนี้ออกมานะคะ แล้วก็สามารถหันเก้าอี้2ตัวเนี้ย มาแล้วก็กินอาหารด้วยกันได้นะคะ เป็นโต๊ะทานอาหาร แล้วก็พอเอาโต๊ะนี้ออกนะคะ ก็เป็นที่นอนของเปิ้ลนะคะ พ่อกับลูกเขาจะนอนข้างบนนะคะ ส่วนพื้นก็จะเป็นพื้นไม้แบบนี้นะคะ เหมือนบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้างบนก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ แล้วก็นู่นค่ะ จะเป็นหน้าต่างข้างบนนู้นด้วยนะคะนั่นก็จะเป็นตู้เก็บของเก็บของเก็บจานเก็บอะไรอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการกางร่มนะคะ ร่มในตัวนะคะ เราไม่ต้องพกร่มมานะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบตั้งแคมป์แบบชั่วคราว2 วัน 3 วันแบบนี้ค่ะเอาเนี่ยเรามาดูว่าร่มของเขาจะมีประสิทธิภาพกันแดดให้เปิ้ลได้ไหมประมาณนี้ หนุ่มๆหล่อๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูค่ะโอ้ยเป็นแต่หนุ่มหล่อๆทั้งนั้นเลยหนุ่มน้อย หนุ่มเช็ก ประเทศเช็กเกียนะคะเนี่ย ไขออกต่อค่ะ โอ้เรามาดูความกว้างของเขา ต้องค่อยๆขยับอันนี้นะคะไม้ มีใครมาส่องซะแล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเปิดประตูนะลูก นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็ถือว่า กว้างนิดๆนะคะ ถ้าเราอยากจะให้มันต่ำลงอย่างเงี้ยเราก็ปรับตรงนี้ได้ค่ะเนี่ย เดี๋ยวสามีเปิ้ลปรับขึ้นปรับลงได้นะคะ เดินบนหญ้าค่ะ <laughs> รองเท้าไม่ใส่ <laughs> เสร็จแล้ว ง่ายๆนะคะไม่ต้องพกร่มมานะคะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากตั้งไว้นานๆ แคมป์ชั่วคราวค่ะนี่ เสร็จเรียบร้อย